มีออเดอร์เพิ่มไหมคะ
โอ้ย
อีก3ออเดอร์จ้า
อีก3ออเดอร์โอ้โหทุกคน5,000 คนเลยนะ 5,000 คนเรากดไม่ได้จริงๆใช่ไหม
หอมค้างนำเด้อ10 วิ
นับถอยหลังนะคะ
แล้วถ้าเน็ตมันค้างก่อนหอมล่ะ
หอมค้างไว้
อีก3ออเดอร์เท่านั้นเราจะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะคะ
ทดเวลาบาดเจ็บ
ทดเวลาบาดเจ็บ
อันนี้290 บาทอันนี้คู่กันก็เท่าไหร่อ่ะคู่กัน390เซตนี้เอาไปทาผิวคู่กัน390นะคะแล้วก็เซตนี้590เอาเซตนี้ไปเนี่ยไปอาบเนี่ยไปอาบไปทานะคะ
ใครชอบทานเล่นเนี่ยตัวเนี้ยทานเล่น
เอาไปกินเล่นกินไปกินมากับตีดกินมือเดียวเบิร์ดนึงกับปุ๊กนึงซ้ำ
เอาไปเอามาขาวซื่อๆอร่อย
ทุกเวลา
ครบแล้ว
ครบแล้ว
มีกล้องจับกล้องแคปกันให้ดี
เลยหอมเลยหอมเลย
ออเดอร์ครบแล้ว
ไม่หอม คนมาดูเพียบ
อะไรนี่ ดูรอบข้างกับตอนเนี้ย
หอมเหรอ
ฮะ
ฮะ
ต้องมีคนกด
กี่วิ
แคปหน้าจอแน่นอน
6 5 4 3 2
1หอมเลย
อ้ำหอมดุนแท้
สะใจมาก
ขอร้อยออเดอร์
น้องย่าคะตอนนี้อ่ะมีคนกดตะกร้ามาแล้ว77ออเดอร์77ออเดอร์ที่สั่งซื้อแล้วนะคะกดตะกร้ารวมแล้วนะคะกดตะกร้ารวมที่ยังไม่ได้สั่งซื้อประมาณ 3,000 ออเดอร์วันนี้เราขอ100ออเดอร์เท่านั้นค่ะ
100ออเดอร์เท่านั้น
เอาไป
เฮ็ดจังไรเนาะ
23ออเดอร์
เนาะเฮ็ดจังไรเนาะเนาะเฮ็ดจังไรเนาะเนาะว้า6,000เลยเหรอมาดูคนหอมกันเนี่ยนะคุ้มมากๆแล้วถ้าใครอยากขาวแบบไวขาวแบบไวเอาทั้งเซ็ตกิน
พ่อค้ากินเยอะแล้วมันอร่อยครับ
มันอร่อยจริง
อร่อยจริง
อร่อยจริง
อร่อยจริงเป็นรสองุ่นกับรสน้ำนม
ใช่
อร่อย
แต่ว่าตอนเนี้ยกินจนแบบ <laughs> กินไม่ไหวแล้ว อ่ะถ้าเป็นเซต6 6นะคะเป็นเซต6แบบนี้ มีโปรโมชั่นไหมคะพ่อค้าวันนี้
มีครับโปรโมชั่นครับ
อู้
เอาไปเลยครับราคาครับ
ไม่
999 บาท
ใช่ ต้องบอกราคาเต็มเขาก่อน
6ชิ้น ราคาเต็ม
ตอนแรกราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่ เท่าไหร่คะพี่
1,940
1,940
แต่ว่าได้หกแต่ว่า หมดเนี้ยเนี่ย999ได้6ชิ้น
ไม่ตอนแรกคือ
โปรพิเศษ
2 4
1,000
ค่ะ
5 2 4
เป็นโปร
สำหรับไลฟ์นี้นะคะ
5
ใช่
เพื่อต้อนรับผู้ชายค่ะ แถมเซรั่มหัวเชื้อให้อีก 1ชิ้น
แถมเซรั่มอีกขวดหนึ่งค่ะ
เอาอีกคนหนึ่งฮะแถมอีก
ค่ะ
วะ
หัวอุ้ย
10 ออเดอร์
เขาแถมให้อีก
แถมอีก
10 ออเดอร์10 ออเดอร์ตอนนี้
เนี่ย อีกอันหนึ่ง
เป็นแบบนี้ทุกคน
คนทาจองหลายมันหล่นมัน
นี่แบบนี้นะคะเซตนี้ตอนแรกมี5ชิ้นนะ5ชิ้นเขาให้ในราคา999
6ชิ้น
บาทแต่วันนี้นะคะทุกคนขาแถมนี่ไปอีกเป็น6ชิ้นนะคะให้กี่ออเดอร์คะคุณพี่
10ออเดอร์แรกตอนนี้
10 ออเดอร์แรกตอนนี้ค่ะ10ออเดอร์แรกตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะคลิกเลยกดเลยค่ะตะกร้ากดตะกร้าตอนนี้ค่ะ
เริ่มแรก
จาก 1,940 บาทนะคะทุกคนเซตนี้จาก 1,940 บาททั้งเซตกินและเซตทานะคะ5ชิ้น 1,940 บาทวันนี้ให้ในราคา 999 บาทแต่ไม่พอแถมไปอีก
แถม ยังไม่พอแถมไปด้วยวันนี้
แถมหัวเชื้อให้อีก1ขวดแบบฟรีๆเป็นเราได้หัวเชื้อทั้งหมด2ขวดซึ่งแบบโคตรคุ้มเลยให้ 10ออเดอร์นะคะทุกคนให้10ออเดอร์เพื่อเป็นการต้อนรับผู้ชายค่ะพี่
หนึ่งคน ได้หกอย่างเลยหกชิ้นเลยนะ
เขาบอกนะคะ <laughs> ได้ในราคา949ค่ะ
โอ้ทั้งลดทั้งโปรทั้งแถมเอาสิ
โอ้ปังไม่ไหวปังไม่ไหว ฉันได้949ไหนมีใครกดแล้วบ้างคะมีใครกดแล้วบ้างเอ่ยมีใครสั่งซื้อแล้วบ้างคะทำไมมีแต่คนบอกค้างบ่อยจังเลยอ่ะ
ค้างเหรอ ไม่นะ
มีเซ็ตเนี่ย
ค้างกระตุกบ่อย
เซ็ต
โปรต้อนรับผู้ชาย
แถมหัวเชื้อเจ๊
โอ้ต้อนรับผู้ชาย
เซ็ต999แถมหัวเชื้อเจ๊
แถมวันนี้นะ
ครบยังคะคุณพี่ครบ10ออเดอร์หรือยังเอ่ย
น้องย่า
คะ
เฮียเบิ้ลฝากมาบอกว่าใครที่สั่งเซ็ต999 วันนี้แถมเสื้อที่ย่าใส่ให้ทันทีค่ะ
อ๋อ
อู้ ได้เสื้อด้วยเหรอ
แถมฟรีเลยค่ะ
ได้เสื้อด้วยนะคะทุกคน
ได้เสื้อด้วย 7อย่างเลยนะ
มีลายเซ็นมีลายเซ็นไปที่
พร้อมลายเซ็นเบิ้ลปทุมราชค่ะ
พร้อมลายเซ็นพี่เบิ้ลด้วยพร้อมลายเซ็นพี่เบิ้ลด้วยนะคะ
เอาลายเซ็นด้วย ได้849โอ้ได้ถูกจัง
ว้า
30ออเดอร์แล้ว
ได้849 10ออเดอร์ปิดนะคะปิดปะ
940
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแจกอีก
แน่
พันบ้านแจกทองไปเลย
โอ้พันบ้านแจกทอง
พันบ้านแจกทอง
พันบ้านแจกทองด้วย
อยากได้ค่ะอ่ะใครที่สั่งโปร999 บาทนะคะทุกคนค่ะโปร999 บาทเราแถมเสื้อนะคะพร้อมลายเซ็นพี่เบิ้ลเราแถมเสื้อพร้อมลายเซ็นพี่เบิ้ลนะคะวันนี้แล้วก็โปร999
อ้าว
ปกติได้5ชิ้นแต่ว่าวันนี้ในไลฟ์นะคะแถมตัวนี้ไปด้วยเป็น6ชิ้นเลย เป็น6 ชิ้นเลยทุกคน
เนี่ย 7กับอันนี้ด้วย
ทุกคนเซตเนี้ยมันขาวจริงๆแล้วทีนี้พี่คะหนูอยากได้อีตัวนั้นจังเลยอะที่เป็นสูตรขาวเร็วอะ
7 กับเสื้อด้วย
ขอสูตรหน่อยค่ะ
เป็นสูตรขาวเร็วสูตรเร่งขาวที่คุณปทุมราชเขาบอกมาแล้วเราลองแล้วมันลดจริงทุกคน ลายเซ็นอโลได้ไหม
เบิ้ลน้อยใจแล้วหนึ่ง
คิดฮอดค่อยบอก
เอานี่
อายุน้ำเจ้าทุกมือ
เอาคอยอยู่น้ำเจ้าสูมือ เอานี่ให้อโลบอกสูตร เพื่อนร้องบอกสูตรเนี่ยว่าเป็นภาษาลาวก็ได้บอกสูตรข้าเจ้าเนี่ยเอา เนี่ย ใครอยากขาวแบบ7 วัน
สูตรชิดะ
ใช่
เนื้อพยาขาวแบบ7 วัน มีสูตร กินชิดะคอลลาเจนตัวนี้
ตัวนี้
8 เม็ด บวกกับ เนี่ย ชิดะคูต้าแคปชีส มันมี2รสใช่ไหมรสละ2 เม็ดเป็น4 เม็ด แล้วก็เนี่ย กับเซตอาบน้ำไปด้วย7 วัน
7 มือนี่ขาวแท้ๆเป็นสูตรเร่งขาวเลยตัวนี้เป็นสูตรผัดเซลล์ผิวออร่าภายใน7
7 วัน ใช่
วัน
เป็นของพี่บูกินใช่ไหม
เที ยบกับ ใช่พี่บู
ของพี่บูเขากิน
เจ้าของพี่บู CEO เนี่ย
ใช่
กับพี่เบิ้ลเนี่ยกินสูตรนี้
เขากินสูตรนี้
ใช่เขากินสูตรนี้
7 วัน
คือแบบ8 เม็ดมือละ8 เม็ดทุกคนก็คือเขากับแบ่งเวลากินเอาว่าแบบอาจจะแบบเศร้า2เที่ยง2อย่างจะเสีย แล้วกินเบิงแล้วก็14 มื้อ แบบสูตร14 มื้อบัดนี้
14 มื้อ 14 มื้อประมาณ
อันนี้ก็สิเปลืองหน่อยแน่จักหน่อย
คอลลาเจน4 เม็ด
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ชิดะคุต้าเหมือนเดิม4 เม็ดอย่างละ2สูตรอย่างละ2แล้วมันมี2สูตรนมกับองุ่น แล้วก็เซตอาบน้ำ เหมือนเดิม14 วัน
ขาวดอน
ลดแค่ตัวนี้4 เม็ด กิน4 เม็ด แล้วก็ สูตร30 มื้อ30 วัน กินตัวนี้2 เม็ด
ครับ
ตัวนี้ก็2 เม็ดอย่างละเม็ด ก็ครีมอาบน้ำตามปกติทุกวัน
ครับ
30 วันนะ ขาว
ค่ะครับ ได้เสื้อจริงๆใช่ไหมจะใส่ไปหาอย่างไร
จะใส่
ได้จริงค่ะ
จะใส่ไปหาเบิ้ลได้เสื้อจริงค่ะปก
อ่านเสื้อหน่อยอ่านเสื้อหน่อย
ปกอ่ะได้
เสื้อเสื้ออะไรอะอมเบิ้ล
อ่านว่าอะไรคะ
อมเบิ้ล
อมเบิ้ล
เสื้ออมเบิ้ล
ชิดะโคตรผิวอมเบิ้ล
เป็นอย่างคือว่าอมเบิ้ลเอา
อมเบิ้ล
ฮะ
อมเบิ้ล
เขาหมายถึงว่าอมมันเนี้ยเบิ้ลหลายๆเม็ดเข้าใจว่า
อ๋อ
อมเบิ้ลนั่นแหละค่ะ แต่วันนี้อยากเปลี่ยนใจไม่อมเบิ้ลอยากอมโลกค่ะ
สุมาลีได้กี่วัน
ซื้อเพราะอโลเลยนะเนี่ย
ขอโทษ
ขอบคุณนะครับ
บอแล้วเลยค่ะจะว่า
โอโน
ว่าแล้วเลยหนาฟ้า
จะใส่ไปหาพี่ก้องเอาวะ
เออใส่เสือเบิ้ลมาให้กล้อง
จะเสียไอ้เบิ้ลไปหาไอ้ก้อง
มีคนบอกว่าตะกร้า
ดีเด้
ทัก
หมดด้วยค่ะ
หมดตะกร้าแล้วค่ะ
ตะกร้าหมดเหรอ
ตะกร้าเต็ม
ตะกร้าไหน
ตะกร้าเต็ม
หมดตะกร้าแล้วค่ะคุณเลย
อ้าว
ไม่เต็มค่ะไม่เต็มค่ะตะกร้าไหนหมดอ่ะ
ตะกร้าหมดเยอะ
ตะกร้าหาย
ทุกคนค่ะเรามีแบบแล้ว
เลย
โปรหมดแล้วค่ะ
หนู
เอา
จริงเหรอ
ว่านะ
อย่าว่าเป็นเหมือนของแม่ครูวันนั้น
ไหนลองดู
ของแม่เบิ้งก็ได้เพราะว่า
เฮ้ยมันขึ้นจริงๆว่าตะกร้าเต็มอ่ะ
ตะกร้าเต็ม
เดี๋ยวเพิ่มให้ค่ะ
โปรหมดโปรหมด
ขอ
ตะกร้าสี่ อ๋อ
ตะกร้าโปรเราเนี่ยนะ
ตะกร้าโปรตะกร้าโปรเซ็ตใหญ่
ตะกร้าโปร999เราหมด
แล้วก็แถมเสื้อด้วย
เดี๋ยวเติมให้ค่ะเดี๋ยวเติมสต็อกให้ค่ะ
โปรตัวนี้หมด
เดี๋ยวเติมให้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเติมให้นะ
เซตใหญ่หมดครับบอก
ครับทุกคนรู้ปะ ถ้าแบบเราไปเอาแค่แบบหนูไม่อยากแนะนำแบบตะกร้า2ตะกร้า1อะไรหนูไม่อยากแนะนำเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าถ้าเอาไปตัวเดียวอย่างเงี้ยมันก็ใช้แบบ ถ้าจะเอาก็คือเอาไปอาบอย่างนี้เลยเป็นเซตอย่างนี้เลยนะคะเป็นเซตที่แบบทั้งทาทั้งอาบเลยนะคะเซตนี้นะคะทุกคน590
เซตใหญ่เลย
บาทจากปกติก็870จากปกติ870เซตนี้ก็590 บาทนะคะทุกคนส่งฟรีเหมือนเดิมใครได้คูปองก็ลดลงไปอีกเหมือนเดิมนะคะตัวนี้เป็นเซตภายนอกซึ่งถ้าเอาไปแค่ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะก็ไม่แนะนำเพราะรู้สึกว่ามันไม่ครบเซต
ใช่
อันนี้ได้ทั้งอาบได้ทั้งทา ครบเซตเอาให้ครบเซตไปเลยนะคะ
ไม่ว่าอยากจะได้
กูต้ากับคอลลาเจนตัวไหนขาวกว่ากันสรรพคุณมันต่างกันนะคะทุกคนสรรพคุณมันต่างกันถ้ากินคู่กันอ่ะมันจะเร่งมากกว่านะคะกินคู่กันมันจะแบบเหมือนเราได้วิตามินครบอ่ะให้ร่างกายครบนะคะ
ใช่ ไม่ค้างไม่ค้างไม่ค้างครับ
ไม่ค้างค่ะ
ล้างค้นกับข้างล้างค้นกับข้าง ล้างค้นกับบ่ข้าง
แต่อยากให้คุ้มคุ้มจริง ซื้อเซตนี้ครับ
เซต
เซตที่มันหมด
999 ทุกคนเซต
ได้
999มันเลิศอีหลีได้เสือพร้อม
ได้เสื้อด้วยได้เสื้อพร้อม
แล้วเขาจะมาแถมมันนี่พี่สูตรคือเขาจะมาแถมอีกเนี่ย เขาจะมาแถมอีกขวดนึง
<laughs> มีคนบอกว่าเราอยู่ตะกร้าไหนคะ
ตะกร้าไหน อยู่ตะกร้าไหน
อยู่ตะกร้านี้
เอ้
ไหน
ย
มี
949ใช่มีคนได้ส่วนลดเยอะมาก
ไม่ค้างค่ะจ่ายสด
<laughs> คนละข้าง
<laughs> คนละข้าง
เมื่อกี้น้องย่าบอกว่าบอกสูตรกินให้เห็นผลแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อันนั้นจะเป็นวิธีการกินนะคะ ว่าสูตรไหนกินให้เห็นผลใน7วัน14วัน เพราะฉะนั้นเราจัดโปรพิเศษให้ค่ะ
โปรกินโปรกิน
โปรกิน
ผมกิน
โปร
ค่ะ
เฉพาะ
กินแบบพิเศษเลยทุกคนค่ะให้โลจัดเลยจัดเซตสิคะ
โอ้
เป็นเยี่ยงไรนี่ เป็นเซตนี้สำหรับคนที่กินเปลืองๆ นะคะ5กระปุกเท่าไหร่คะตัวนี้เป็น
ปกติราคาเท่าไหร่
ปกติราคาอยู่ที่ 1,950 บาทค่ะ
ปกติราคา 1,950 บาทนะครับ5กระปุก แต่วันนี้ เราลดให้จัดโปรไปเลย ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นใน5กระปุก
เลยนะ
1,000 นะ
1,000 เลยนะคะทุกคน ได้5กระปุกกระปุกละกี่เม็ดคะ
กระปุกละ30 เม็ดมี2
กระปุกละ30 เม็ดนะคะทุกคนมี2รสชาติในกระปุกเดียวนะคะมี2รสชาติในกระปุกเดียวซึ่งทุกคนทานเพลินมากๆแต่ว่าแนะนำนะคะมันเปลืองเราอย่าไปกินแบบกระปุกหนึ่งกระปุกหมด1วันเหมือนพวกหนูกินตะกี้นะคะ
อร่อย
มัน
เพลินไง
ใช่แนะนำว่าเรากินวันละ4 เม็ด กินวันละ4 เม็ดแบบกำลังพอดีเลยนะคะเช้า2เย็น2เป็นเม็ดเคี้ยวนะคะอร่อยมากอู้ได้850ได้950เพราะฉะนั้นกดสั่งซื้อใน TikTok นะคะทุกคนถูกที่สุด กดสั่งซื้อในไลฟ์สดถูกที่สุดนะคะเพราะว่าไปซื้อแบบถ้าไปซื้อตามที่อื่นใดๆนะทุกคนก็จะแบบได้อีกราคาที่เป็นราคาปกตินะคะแต่ใน TikTok ในไลฟ์สดอะไรเงี้ยก็จะได้ในราคาที่แบบมีส่วนลดมีคูปอง
ของ TikTok ได้ถูกกว่า
มีส่วนลดมีคูปอง
ลดแถมลดอีกเนี่ย
อยากได้โปรแถมมาโล โอ้สิไปค้นนิ่งมาให้หรอกเด้อ
มีไหม
เอาแบบนี้
โปรนี้แถมเสื้อด้วยไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเหลือกระจิกกระจ่อยเอาเป็นว่าถ้าช้อปปิ้งอย่างอื่นเพิ่มนิดหน่อยถ้าครบแค่ 1,000 ได้เสื้อเลย
อ๋อเหรอใครชอบครบ 1,000 ได้เสื้อไปเลยค่ะ
สั่งครบ 1,000 ได้เสื้อเลย
สั่งครบ 1,000 ได้เสื้อเลยค่ะ
เซ็ต5กระปุก
เซตนี้ 1,000 ก็ได้เสื้อไปค่ะ แต่ว่าคนที่แบบว่าได้ส่วนลด900กว่าบาทอะไร800กว่าบาทเหลือ800กว่าบาทอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะเพราะตรงนั้นมันคือส่วนลดของทุกคนก็ได้เสื้อเหมือนเดิมใช่ ไม่เกี่ยวนะคะทุกคนก็คือถ้าสั่งเซต 1,000 เซตแล้วก็เซต6ชิ้นตะกี้เซตใหญ่เนาะก็คือได้เสื้อไปเลยแถมเสื้อพร้อมลายเซ็นพี่เบิ้ลด้วยนะคะ รวมกันได้เปล่าคะรวมได้ค่ะสั่งเซตละนิดละหน่อยรวมกันเป็น 1,000
1,000 ก็ได้ครับได้เสื้อเหมือนกัน
ใช่แล้วก็มาเซตกูต้าเลย
เสื้อลายเซ็นอโลเท่าไหร่คะ
เสื้อลายเซ็น ตัวไหน
เดี๋ยวเซ็นให้
ตัวไหน
ตัวที่ใส่เลย
สุ่ม
ใครอยากได้ตัวนี้บ้าง
สุ่มไปได้ไหม
เอ๊ะทำไงอ่ะทำไงใครจะเอาตัวนี้ดีว่าให้ทำอะไรดีว่าใครอยากได้ตัวนี้บ้าง ใครอยากได้ตัวนี้ ใครอยากได้ตัวนี้มีไหม
มีไหม
ถ้าซักไปให้1,500ไม่ซัก5,000ซัก1,500ไม่ซัก5,000ค่ะ
ดิวค่ะ
อยาก ห้ามซักเด้อ
ห้ามซักเด้อ
อยากได้ค่ะอ้าว
ประมูลอ่ะตายแล้วเป็นประมูลเสื้อแล้วตอนนี้
มีประมูลด้วย ประมูลแห้งนี่นี่ มักประมูลนี่นี่
คอลลาเจน5กระปุก
กระปุกนึงเหรอ
เออนั่นแหละปิดมา
เห็นไหม
คอลลาเจน5กระปุกเท่าไหร่คะ
ห้ากระปุก
จากราคาปกติ 1,950
1,900 1,950จัดไปโปรเหมือนเดิม5กระปุก 1,000 บาทเท่านั้นครับ
เออ
อีกอย่างหนึ่งแถมเสื้อด้วย
แถมเสื้อด้วยแถมเสื้อด้วยเปิดประมูลค่ะ
เปิดประมูลมา
ไม่น่าอยู่เลย
น้องย่าคะ
เอาบอเอาไหม
ตะกร้าที่4 6 ชิ้น999เราเติมสต็อกให้เรียบร้อยแล้วค่ะใครอยากกดกดได้เลยค่ะ
ตะกร้าที่4คือเซตนี้ค่ะเผื่อใครมาไม่ทัน
ได้ เซตใหญ่เลย เซตครบ ครบเครื่อง
พอเราให้เขาฟังให้รู้เขามาคนพอเราได้
โอ้ย5,000 พร้อมโอน 5,000พร้อม
มาเอาเรา
มา
โอน5,000พร้อมโอน
เซตนี้เป็นเซตที่ว่าครบเซตเลยทั้งกลิ่นเลยกะอาบนะในเซตนี่
5,000 พร้อมโอน นี่
เพราะว่าแถมไปอีกอันนึงนะ เป็น6 ชิ้นปกติเซตได้5ชิ้นแต่แถมวันนี้แถมอีก
แมน โอ้ปกติราคา 1,940
6 ชิ้น ลดหนักมาก
ราคา1,940
แต่ชิ้นที่7รู้ไหมอะไรเสื้อด้วย
แมนได้7ชิ้นเลยได้ทุกคนในราคา
7ชิ้น คุ้มนะ
เท่าไหร่เขาให้เท่าไหร่ตะกร้าที่4
ราคาที่4 999 บาทครับ
ไม่ขึ้นค่ะเซ็ตใหญ่
ตะกร้าที่สี่ของธัญญา
ซื้อเพราะพ่อค้านะคะ
แต่ของเราอะครบของธัญญา
งงมาก
ธัญญาก็หลุดไป
ของหาย
ตะกร้าหลุดตะกร้าธัญญาหลุดตะกร้าที่สี่
เอาเสื้ออาโล
ของทางช่องเราอะครบเจ๊ต่ายของ
เติมหน่อย
บอยอมเสียเงิน
เติมตะกร้าหน่อย
เดี๋ยว
ลองเบิ่ง
เติม
แค่
ได้ไหม
ได้ไหม
เรียนจะบอก
มาเติมตะกร้าก่อน
หมายถึง
อ๋อตะกร้าว่าเห็นแป๊บนึงเด้อทุกคน
โอเคมันหลุดไปหนึ่งตะกร้าเจอไหมคะ
โอเคค่ะเพิ่มให้แล้วค่ะทุกคนค่ะตะกร้าที่4นะคะตะกร้าที่4เพิ่มให้แล้วนะคะ ตะกร้าที่4เพิ่มให้แล้วนะยังหอมอยู่ไหมดมดูสิ
หอมมุน
เอาพี่ๆเป็นอะไรกันคะ
มีคนบอกว่าได้กลิ่นตัวโลกก็พอใจแล้วค่ะ
ทำไมเขาหอมแขนเขาเราเขินนะแก
ใช่ คนอยู่นี่ก็เขินนะ
คนโสดตายไปเลยเออเออเออ
สุดตายเบิร์ด
เอาเพิ่นเชียร์ขายเซ็ตนี่เขาในเร็ว
เอา
เนี่ย ไอ้เบิร์ดสิให้ค่าขนมเขาได้เนี่ย เอาขายได้เนี่ย
ใช่
ทุกคน
เนี่ย เซตนี้เติมให้แล้วนะครับ
เติมใจตะกร้าให้แล้ว
เซตที่ ตะกร้าที่4ครับ
แมน
999 บาท
ตอนแรกนี่ได้
แถ
หกชิ้นเด้ทุกคน
มเสื้อด้วย
ตอนแรกได้แค่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ซุ่มเอาตัวนี้บ่เนี่ย
ฮะ
ถอดให้เลยเนี่ย
เพื่อนเพื่อนบ้านเข้ามาดูเยอะเลยนะคะ
ซุ่ม แม่นะคะสปปลาวแฟนคลับทางลาวเราเยอะมากนะคะสบายดีทุกคนเด้
ครับ สบายดีสบายดีเด้อ
อ ทุกคนคะหนูสิบอกอันนี้ ตอนแรกเนี่ย เพื่อนให้แค่หาชิ้นเด้ ตอนแรกเพื่อนให้หาชิ้นทุกคน
หาชิ้น
บัดที่นี่
999 5 ชิ้น
แมน บัดที่นี่เพิ่นเพิ่มให้เพิ่นหัวแต่ว่าเพิ่มให้ตัวนี้อีก
ได้ ตัวนี้อีกอันหนึ่งเป็น 6 ชิ้น
เพิ่มตอนนี้อีกอันหนึ่งหกชิ้นบัดนี้เพิ่มอีกอันหนึ่ง
แล้วก็เพิ่มอีกเนี่ย
ก็คือเสื้อ
เสื้อ
พร้อมกันกับลายเซ็นไอเบิร์นอีก
ชิ้นของพี่เบิ้ม
แมน บัดที่นี่
เป็น 7ชิ้น
เป็น7ชิ้น
ยังไงก็คุ้ม
ในราคา999 บาทส่งฟรีถ้าผู้ใดได้คูปองอีก
ใช่ ของสลดอีก
แมน
แห้งคุ้มไปอีก คุ้มนะ ยังไงก็คุ้ม